สวัสดีนะคะ คลิปนี้เราจะมาทำท่า Shuvit ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะ ของ Fingerboard ถ้าคนที่เล่น Fingerboard อยู่แล้วก็ต้องเล่นท่านี้นะคะ มันก็จะเป็นแบบครึ่งรอบนะคะ ก็คือทำประมาณนี้ ก็คือหมุนแบบหมุนแผ่นไปด้านหลัง ครึ่งรอบแบบนี้นะคะ เป็นครึ่งวงกลมแบบนี้ ใช้นิ้วกลางนี้ เพื่อป๊อปแผ่น แล้วก็สะบัดให้ไปด้านหลังแบบนี้นะคะ ก็จะประมาณนี้ ประมาณนี้นะคะ มันก็คือมันก็จะเปลี่ยนจากตรงนี้ท้ายบอร์ดใช่ไหม ท้ายบอร์ดใช่ไหมคะ มันก็จะสลับด้านจากท้ายบอร์ด ท้ายบอร์ดอะที่อยู่ข้างหลังเมื่อกี้ จะสลับมาเป็นด้านหน้า แบบนี้ นิ้วกลางจะ จะเข้ามาแบบนี้ แล้วก็นิ้วชี้จะปัดไปด้านหลัง นิ้วกลาง นิ้วกลางเป็นแบบนี้ นิ้วชี้ปัดไปด้านหลัง โอเคนะ เนี่ยประมาณนี้ มันก็จะได้ประมาณครึ่งรอบแบบนี้ นี่แบบนี้ แต่เวลาที่เราเล่น เราก็จะต้องวางมือ ต้องวางนิ้วแบบนี้ ปึ๊บ แบบนี้ นี่